ครับวันนี้ อยากมาแนะนำนะครับแท่นพาดปืนของ Caldwell อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมในต่างประเทศเลยนะครับก็คือรุ่น Matrix นะครับ เจ้าแท่นพาดปืนเนี่ยมีประโยชน์ยังไงหลายคนบอกมายิงปืนยาวทำไมต้องมีแท่นพาดปืน ผมว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่า ปืนเราเนี่ย มันแม่นยำแค่ไหนเราก็อยากจะตัดปัจจัยต่างๆนะครับ อย่างเช่น ปัจจัยตัวเราเนี่ยเป็นหลักใช่ไหมครับการลั่นไกการเข้าท่าเอยนะครับทำยังไงให้ปืนนิ่งครับ เจ้าแท่นพาดปืนเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ มันสามารถจะทำให้เราเนี่ย พาดปืนได้อย่าง นิ่งนะครับก็จะทำให้ตัดปัญหานะครับเพื่อเวลาเราจะทดสอบปืนหรือทดสอบกล้องต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เราก็ยังใช้แท่นพาดปืนเนี่ยเป็นตัวในการที่เรา service ปืนได้นะครับเรายิงเสร็จเราต้องการถอดลูกเลื่อนมาล้างมาปรับกล้องอะไรก็แล้วแต่นะครับทำได้ง่ายนะครับ จุดเด่นของเจ้า แท่นพาดปืน Caldwell รุ่น Matrix นะครับก็คือข้อหนึ่งเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะน้ำหนักเบานะครับ หลายคนบอกว่าเออมัน จะทนได้เหรอกับแรง recoil ของปืนแรงๆนะครับ Caldwell เนี่ยการันตีครับว่าอย่างแท่นพาดปืน Matrix เนี่ยยิงได้ถึง สอง สอง สาม สบายๆนะครับ เราสามารถปรับแต่งความยาวนะครับของ แท่นพาดเนี่ยให้เข้ากับขนาดต่างๆของปืนเราได้นะครับก็โดยการคลายน็อตตัวนี้ออกเราก็เลื่อนขึ้น นะครับ นะครับ ทำให้เราใช้ตั้งแต่ปืนยาวอาจจะเป็นปืนลำกล้องสั้น ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วก็แล้วแต่นะครับปรับได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าเราอยากทดสอบปืนสั้นนะครับเราก็เอาเจ้าแท่นด้านหลังออกนะครับ ก็จะกลายเป็นแท่นปืนสั้นนะครับ ไว้ยิงได้นะครับ มันใช้ประโยชน์ได้แท่นปืนสั้นปืนยาวนะครับ มีตัวปรับระดับนะครับขึ้นลงได้นะครับแล้วแต่ความสูงของเราอย่างเช่นเรานั่งบนโต๊ะนะครับที่เก้าอี้เราต้องการปรับ ลำกล้องให้เหมาะเหมาะกับขนาดตำแหน่งเป้านะครับก็ปรับได้นะครับแล้วก็มีตัวล็อกครับตัวนี้ถ้าเราปรับเสร็จเราก็ล็อกเวลาใช้งานก่อนยิงนะครับ ก็คือ สะดวกใช้ได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับตัวล็อกได้ยืดได้สุดนะครับก็การใช้งานแท่นพาดปืนนะครับก็เหมือนเรายิงปืนปกติทั่วไปนะครับ แน่นอนนะครับแท่นพาดปืนไม่ได้ออกแบบนะครับตัวนี้ไม่ได้ออกแบบให้รับแรง recoil นะครับเองก็คือการใช้ก็คือเราก็ต้องทำเหมือนท่ายิงปืนเพียงแต่ว่าแท่นพาดเนี่ยจะช่วยทำให้ปืนเนี่ยอยู่ในสภาพที่นิ่งมากนะครับทำให้เราใช้งานได้ นี่เราก็เข้าร่องไหล่นะครับการจะยิงท่าให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ทำการ ยิงเหมือนปกตินะครับถ้าเราจะปรับ ความสูงต่ำก็ใช้ปรับตรงนี้ลงนะครับเสร็จก็ล็อกนะครับ ผมว่าแท่นพาดปืนเหมาะมากนะครับ ในการที่เราจะไว้ทดสอบปืนของเรานะครับ ว่า ปืนดีไหมติดกล้องถูกต้องไหมนะครับ หรือทำการปรับแต่งต่างๆ รวมทั้งการ service นะครับ ก็ ลองมาดูนะครับ มีแท่นพาดปืนให้เลือกหลากหลายครับ แต่ว่าถ้าจะเอา เบาๆพกพาง่าย แนะนำครับตัวนี้ Matrix